เราว่าสำคัญนะ เพราะว่าจริงๆมันอยู่ข้างตัวเราอยู่แบบติดตัวเราตลอดเวลายังดูในฉากก็ยังมีต้นไม้เลยอะอย่างเงี้ย คือจริงธรรมชาติสำหรับเราอะมันไม่ต้องแบบ เป็นธรรมชาติที่เราต้องเดินทางไปหรือออกไปอะไรเงี้ยเพราะทุกจริงทุกอย่าง ทุกจังหวะในชีวิตเราอะมีธรรมชาติอยู่รอบตัวเราอะไรเงี้ยอากาศ น้ำอะไรเงี้ยต้นไม้นกอะไรเงี้ยกระรอกเงี้ยรถติดอยู่เคยเห็นกระรอกปะเงี้ยคือจริงๆมันใกล้มากใกล้ตัวมากอะไรเงี้ยแล้วการที่เราเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พฤติกรรมมันยังไงมีความสำคัญมันมีความสำคัญยังไงในระบบนิเวศนี้ในการในที่มันมีชีวิตอยู่นี่มันมีความสำคัญยังไงอะไรเงี้ย มันจะทำให้เรา เป็นคนประณีตขึ้นกว่าเดิมอะในการใช้ชีวิตอะเราจะไม่แบบ ไม่ทิ้งขยะหรือแบบใช้พลาสติกเยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ หลายๆ เขาเรียกอะไรอะพฤติกรรมในธรรมชาติอะ เราว่ามันจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกันกับสังคมมนุษย์อะ แต่ว่ามันเป็นสเกลที่แบบ คือเราเรียนรู้จากมันได้เว้ยคือมันอาจจะแบบไม่ได้มาช่วยให้เราแบบ make money แต่มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในสังคมได้เพราะเราก็จะตั้งคำถามกลับมาที่ตัวเราเองว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร